วันนี้นะคะ Popklin มาทำบ้าบิ่นฟักทองนะคะ ฟักทองแบบว่าทำคล้ายๆบ้าบิ่นนะแต่เป็นฟักทองทอดนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นบ้าบิ่นเนี่ยเขาก็จะเอาไปจี่ใช่ไหมแต่ Popklin เอามาทอดกับ น้ำมันน้อยๆใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แล้วก็ทอดนะคะ ก็ นี่ บี้บี้นะคะ บี้ฟักทองก่อนนะคะ บี้บี้นะคะ ก็ Popklin จะใส่แป้ง ข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียวนะคะ ตามสูตรนะคะ แล้วก็ใส่กะทินะคะ นี่ก็ประมาณนี้ก็คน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 ให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เอามาเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็ทอดออกมานะคะทอดน้ำมันน้อยๆแบบคล้ายๆการจี่นะคะ ก็จี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ต้องใส่แป้งข้าวเจ้าด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่แป้งข้าวเจ้านะ มันจะไม่เป็นทรงนะคะ แป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันมันจะเละๆนะคะ โอเค อันเนี้ยแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันมันจะออกมาเละๆแบบเนี้ย จะแบบพอกินเลยแบบใส่แป้งข้าวเจ้าไปหน่อย ก็จะโอเคขึ้นเลยลองทำดูนะคะ